จัดไปครับกับรีโวตู้ทึบสองเมตรสิบผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาท มีน้อยมากๆใครหาอยู่นะครับ ติดตามคลิปนี้ให้จบ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่ารีโวตู้ทึบคันนี้ปี สิบหก เราขายอยู่เพียง สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ ยังไม่รวมส่วนลดนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเราขายถูกแล้วสภาพรถเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คันนี้เป็น Revo Gen หนึ่งนะครับ เป็นไฟหน้า Halogen Multi Reflector นะครับ กระจังหน้าเป็นทรง เอ วัน นะครับ เป็น Revo Gen หนึ่งนะครับ สภาพรถ part เดิมทั้งหมดไม่มีการเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นรถเดิมๆ ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นล้อกระทะเดิมนะครับ ขอบ สิบหก นะครับ มาพร้อมกับยางกูซเยียปี ยี่สิบ นะครับ ได้ยางใหม่ๆ วิ่งกันยาวๆนะครับ ประวัติรถต้องบอกว่าเน้นการันตีอยู่แล้วที่ร้านไม่เน้นเอารถที่มีประวัติการชนมานะฮะ ดูเลยครับ รอยสปอตนะครับ ไล่เลยฮะ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยบุบสลายทั้งสิ้นครับ เหล็กประกบ สาม แผ่นยังเดิมๆนะครับ การันตีว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตรวจพบเจอนะครับ ผมคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ ซึ่งระบุในสัญญาชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ตู้นะครับก็เป็นตู้ตัดต่อใหม่นะครับ สูงสองเมตรสิบ แล้วก็ลงเล่มให้อย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้ว วิ่งงานกันทีเดียวยาวๆไปเลยนะครับ มาดูตู้ด้านหลังครับ ด้านหลังก็ติดกันสะท้อนแสงให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มาพิสูจน์กันว่าตู้ใหม่จริงหรือเปล่านะครับ ดูฮะ ตู้ใหม่นะครับ ด้านข้างบุไม้อัดให้ข้างละสองแผ่นนะครับ แล้วก็เป็นแม็กไลเนอร์ติดตั้งให้ใหม่เช่นเดียวกัน ให้พร้อมสำหรับวิ่งงานจริงๆ คันนี้นะครับ ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่เพียง เจ็ดพัน บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ออกรถศูนย์บาทมีที่นี่ครับ ที่รถดีเดย์นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับ เป็นรถบริษัทเก่านะครับ ผ่านการเช็คระยะตลอดเวลานะครับ แล้วก็ต่อภาษีให้เรียบร้อยแล้วถึงปี หกห้า นะครับ นี่ปี หกห้า เลยนะครับ ต่อภาษีให้เรียบร้อยแล้ว book service ครบนะครับ รถผ่านการเช็คระยะตลอดเวลานะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นครับ เลขไมล์วิ่งมาน้อยมากๆ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ คันนี้ได้ระบบกระจกไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วครับ แอร์แบ็กมีถึงสามใบนะครับ ดูนะครับ เกียร์ไม่มีสั่นนะครับ ดูนะฮะ เครื่องแน่นๆนะครับ ต้องบอกว่ารถสภาพดีจริงๆนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังไวนิลนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดทั้งสิ้นนะครับ คอนโซลหลังคาก็ยังใช้งานได้ปกติ ไม่ว่าเป็นไฟส่องเก๋งหรือช่องเก็บแว่นตานะครับ ราคานี้ต้องบอกว่าหายากมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกับประวัติหน้ารถกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปพร้อมๆกันครับ มาดูประวัติรถคันนี้ครับว่าเคยผ่านการชนหรือเปล่าดูไม่ยากครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยประแจนะหัวน็อตเดิมๆนะครับรอยปั๊มโตโยต้ายังเดิมๆนะครับรอยทรงรอยซีลดูนะครับ เล็บจิกนี่ยู่ตามเล็บเลยนะครับก็เป็นบ่งบอกว่าซีลเดิมไม่ผ่านการชนมาไม่เคยผ่านผ่านการทำสีมานะครับคานหน้าเดิมๆนะครับรอยน็อตหัวน็อตสวยๆนะครับกระดงกระเดื่องเดิม นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับจับคู่กับตัว วี เอ็น Turbo นะครับขับเคลื่อนด้วยเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับแรงม้าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับส่วนแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีเพราะฉะนั้น ก็เป็นรถแบรนด์ที่พวกขนส่งหรือว่าสายโลจิสติกนะครับก็นิยมอยู่แล้วนะครับว่าเป็นรถที่ดูแลง่ายนะครับประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราการเร่งดีไม่มีตกเลยทีเดียวนะครับคันนี้เราขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน มีส่วนลดสูงสุดถึง สองหมื่น บาทนะครับพร้อมโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับแล้วก็ เครดิตดีนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะครับใครใครที่เครดิตดีเข้ามาหาเราได้นะครับส่วนโปรโมชั่นใหม่ของผมนะครับโปรบัตรแลกรถนะครับใครมีบัตรดังต่อไปนี้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งสามารถเข้ามาจัดรถฟรีดาวน์ที่ร้านรถดีเดย์ได้ครับหนึ่งคือบัตรข้าราชการนะครับสองบัตรรัฐวิสาหกิจสามบัตรพนักงานบริษัทสี่ บัตรประกันสังคมห้าบัตรเกษตรกรนะครับหกบัตรเครดิตนะครับเจ็ดบัตรกดเงินสดนะครับแล้วก็แปดบัตรผ่อนสินเชื่อรถยนต์หรือบัตรผ่อนสินเชื่อบ้านนะครับใครมีบัตรแปดใบนี้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับเข้ามาจัดรถฟรีดาวน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่รถดีเดย์ได้ครับวันนี้ผมขอจบการรีวิวครับเจ้า Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ เจ นะครับปี สองพันสิบหก ติดตู้หลังคาให้แบบนี้พร้อมวิ่งงานครับในราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นแปดพัน วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ